สวัสดีค่ะพ่อสอ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงเนาะครับมื้อนี้มาเอาแนวทางบ่ครับมื้อนี้
ค่ะ
แนวทางเพื่อนบ้านเนาะเพื่อนบ้าน
ตำลาวค่ะตำลาว
ตำลาวนะครับมื้อนี้มีแนวทาง ของ เอาของเซียนใหม่นะครับ เพราะว่าเพิ่นให้มาแล้วครับ ของเซียนใหม่ได้มาแล้ว ตามที่พี่น้อง เอฟ ซี ลองขอมานะครับ เพราะว่าตัวเลขแนวทางของเซียนใหม่ก็ เขาติดต่อกันมา สองงวดนะครับ ที่ติดต่อกันที่บ่ติดต่อกันก็หลายๆงวดก็มาเรื่อยๆนะครับ ของเซียนใหม่ก็ได้ครับ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็ให้แนวทางมาแล้วนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็เตรียมสมุดปากกาเลยเด้อครับ เตรียมสมุดปากกามา เพราะว่าอันนี้เป็นของวันที่ สิบเจ็ดเด้เนาะสิบเจ็ดกุมภาพันธ์
ค่ะวันจันทร์ที่สิบเจ็ด
วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับ ตามที่พี่น้องลองขอมาก็ได้มาแล้วนะครับ เพิ่นก็ให้เอาเตรียมเตรียมเขียนหัวกระดาษไปก่อนครับ เตรียมสมุดปากกาเขียนตามไว้เลยนะครับ เอาเลขวิ่งก่อนนะครับ เลขวิ่งก่อนนะครับ
โอ้มื้อนี้เพิ่นมีวิเลขวิ่งนำบ่พ่อสอ
ครับเพิ่นมีเลขวิ่งพร้อมครับมื้อนี้ วิ่งหกนะครับ เด่นหก รองศูนย์นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ เขียนเขียนตามเลยเด้อพี่น้องเฮาก็ได้ วิ่งหกรองศูนย์นะครับ จับคู่นะครับ จับคู่สองตัวนะครับ ก็มี หกเก้า เจ็ดศูนย์ แปดหนึ่ง หกเจ็ด เจ็ดแปด เก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง กับแปดหางคือเขาคือเก่าครับแปดคู่แปดหางเหมือนเดิมนะครับ พี่น้องเฮากับ เขียนเขียนตามเลยเด้อครับ เดี๋ยวสิทวนให้อยู่นะครับ เดี๋ยวสิทวนให้พี่น้อง เอฟ ซี อีกเทื่อนึงนะครับ เพราะว่าตัวเลขของเพิ่นก็ บ่หลายคู่หลายหางครับ พี่น้องเพิ่นเน้นให้อีก เพิ่นเน้นให้สี่คู่สี่หางนะครับ เน้นให้เน้นให้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวสิทวนให้ก่อนเดี๋ยวพี่น้องจังวงกลมนะครับ
โอ้ยเสียง
สำหรับ ตัวเลขนะครับ เดี๋ยวทวนให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังก่อนนะครับ โอ้ย หกเก้า เจ็ดศูนย์ แปดหนึ่ง หกเจ็ด เจ็ดแปด เก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่ง และเจ็ดหนึ่งนะครับ วงกลมนะครับพี่น้องเฮาวงกลมตามได้เลยครับวงกลมตัวเน้นนะครับ หกเก้า เจ็ดศูนย์ หกเจ็ดแล้วก็ศูนย์หนึ่งนะครับ เป็นวงกลมให้สี่หางนะครับเน้นให้สี่หางนะครับ ก็คืองวดที่ผ่านมากับเขาที่ตัวเพิ่นเน้นอยู่ครับแต่มันเป็นตัวกลับนะครับ เป็นวงกลมให้ก็ เข้าตัวที่เพิ่นวงกลมนะครับแต่มันเป็นตัวกลับ ครับ แต่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็เอาไปเอาไปแล้วก็กลับไปพร้อมเด้อครับ กลับด้วยนะครับทุกตัวกลับด้วยบนล่างนะครับ ถ้าเฮาเปรียบเทียบแล้วก็บ่หลายคู่หลายหางพี่น้องเพราะว่าแปดคู่แปดหางถือว่าพอดีอยู่นะครับ ถือว่า มาตรฐานนะครับ เพราะว่าหลายๆเซียนเพิ่นก็บางท่านเพิ่นก็ให้หลายอยู่นะครับ แต่ของเฮากับแปดคู่แปดหางนี่ถือว่ามาตรฐานแล้วนะครับของ เซียนใหม่เพิ่นนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับสำหรับงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่เซียนเพิ่นก็ มั่นใจพอสมควรนะครับ ก็ คันสิว่าว่าผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนว่าตัวเลขแนวทางสิเข้าหรือหลุดอันนั้นก็เป็นเรื่องปกตินะครับตัวเลขมันมีเข้ามีหลุดนะครับพี่น้องที่เฮาก็พิจารณาเอานะครับ เพราะว่าบ่มีอาจารย์ใดดอกสิเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้พี่น้อง
อันนี้คือคาดการณ์บ่ พศ
ครับอันนี้มันเป็นการคำนวณนะครับเป็นการคำนวณนะครับ
คาดการณ์ คำนวณ
เพิ่นคำนวณออกมาได้ยังได้เพิ่นก็ให้ไปตามนี่แหละพี่น้องเฮาก็ ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอานะครับ ให้คิดดีๆนะครับ เอาทวนอีกเทื่อนึงครับก่อนสิโชว์ตัวเลขนะครับ เดี๋ยวทวนก่อนนะครับ วิ่งหกรองศูนย์นะครับเด่นหกรองศูนย์ จับคู่ หกเก้า เจ็ดศูนย์แปดหนึ่ง หกเจ็ด เจ็ดแปด เก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง วงกลมนะครับ วงกลมที่หกเก้าเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดแล้วก็ศูนย์หนึ่งนะครับ อันนี้คือตัวเน้นตัวนักครับ แต่ว่าพศกาแนะนำให้พี่น้องเฮาเอามาทุกตัวละครับเพราะว่า มันบ่หลายคู่หลายหางครับ ให้พิจารณาเบิ่ง บางคนก็อาจสิเอาแต่ตัวเน้น หาลางเทื่อมันก็ ตัวเน้นมันก็บ่มากก็มีนะครับ
กันพลาดค่ะพี่น้อง
ครับกันพลาดเฮาก็ เอามาสู่ตัวละครับดีที่สุดนะครับ
คันเข้ามันก็สิบ่พลาดเนาะ
แมน
คันบ่เข้าก็ ไปตามสูตรของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง
ครับ เอาพร้อมที่สิเบิ่งตัวเลขไปเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี เฮา
อ่าพร้อมแล้วค่ะ
เอาเบิ่งตัวเลขเนาะ เตรียมแคปเตรียมจดเลยครับ
ไงโปรดบ่นี่
เป็นไงเห็นบ่พี่น้อง เบิ่งตัวเน้นตัวนักอยู่ที่เพิ่นขีดเส้นใต้เด้อ ให้พิจารณาเบิ่งเอาแต่ว่า ทางช่องก็แนะนำให้ เอาทุกตัวละครับที่เพิ่นให้มานะครับกันพลาด
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เพราะว่าอีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เนาะพี่น้องเนาะ
ใส่สติ
ได้มาทุกคนไป ถ่ายคลิปกัน ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาโชคมันร่ำรวยกันทุกทุกท่านเด้อครับที่กำลัง รับชมอยู่ในขณะนี้ขอให้มีโชคกัน สองทุ่มครึ่งครับให้ได้เฮพร้อมๆกันครับพี่น้อง เอฟ ซีครับ
พลาดจาก รัฐบาลไทย
ครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นการอย่างไรเพิ่นว่าแก้มือนะครับแก้มือใหม่สำหรับรัฐบาลไทยเฮามันก็พลาดไปผู้ใดพลาดไปผู้ใดโชคดีก็
ดีใจนำ
ดีใจนำนะครับพี่น้องที่ครับมื้อนี้เฮาก็เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ แก้ตัวแก้มือนะครับอาจารย์เพิ่นก็ให้มาแล้วก็คิดว่าน่าจะปังอยู่ครับเพราะอาจารย์เพิ่นก็มั่นใจนะครับ โชคๆมั่นๆกันครับพี่น้องที่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อโส
สวัสดีครับ